โอเค พ่อถ่ายไว้ให้แม่ดูละ
<laughs>
นี่นะเดี๋ยวนะหนูจะเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพ่อจะลาดหัวตรงนี้นะโอเคไหม
ครับ ครับ
แล้วหนูอยู่นิ่งๆไม่พลิกซ้ายพลิกขวานะครับ
ครับ ครับ
สบายไหม
สบาย ดีมากเลยครับ
ครับ
นี่มันเยี่ยมมากเลยครับ
ต่อไปพ่อจะเอาแชมพู
แชมพูไบเวฟ
อ้าวผิดอัน เดี๋ยวอยู่เฉยๆนะ พ่อเอาแชมพูสระเหาสระให้แล้วนะ
ครับ
หนูอย่าพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ
ครับ
อยู่เฉยไว้
ครับ
นี่แชมพูมาแล้วหนูจะได้สะอาดแล้ว
แชมพูไวเวฟใช่ไหม
ใช่ นี่พ่อจะสระตรงนี้ด้วย
ไหน
อยู่เฉยๆไว้นะลูกนะ
ครับ
หันหน้าตรงๆดีครับตรงนี้จะไม่โดนแผลหนูนะ แต่หนูต้องอยู่นิ่งๆนะครับ
ครับ
เป็นไงสบายไหมแบบเนี้ย
สบาย
นอนสระผมอ่ะ
สบาย
จับไว้จับไว้ เดี๋ยวพ่อจะเกาหัวก่อนนะเพราะว่าไม่ได้สระผมหลายวันแล้ว โอเคไหมครับ
ครับ
ต้องเกาหัวนิดนึง หนูจะได้สะอาดและหนูจะได้รู้สึกสดชื่น
หนูคันคอ หนูแค่เกาคอ
โอเคโอเค นิ่งไว้นะลูก
ครับ สบายมากเลยครับ
หนูเก่งมากเลยลูก
ดีดี แน่แน่แน่
อยู่เฉยๆ ตอนนี้แชมพูเต็มหัวเลยนะห้ามพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะเอาแชมพู
<laughs>
พอกตรงนี้นิดนึงนะ
เข้าตรงหูใช่ไหม
ใช่มันจะได้สะอาดลูก โอเคไหม
ครับ
แล้วพอเดี๋ยวพ่อล้างเสร็จแล้วอ่ะหนูห้ามลุกทันทีเลยนะเดี๋ยวน้ำมันจะเข้า โอเคไหม
แผลใช่ครับ
ให้พ่อเช็ดผมอะไรให้เสร็จก่อน แล้วถึงจะลุกได้ นะครับ
ครับ มาโดนรูหูครับ
ไม่เป็นไรลูกพ่อดูอยู่ มันโอเค หนูไม่ต้องกลัว เพราะว่าพ่อจะทำให้หนูปลอดภัย
ครับ ครับ
โอเคไหมครับ
ปลอดภัยสบาย
ใช่ โอ้ยเก่งมาก
ต้องสบายแน่นอนเลยใช่ไหม
ยกนิดนึงล้างท้ายทอยนิดนึง วางหัว วางตัวสบายสบายสบายไหมเนี่ย
สบายครับ
อย่าพลิกอย่าพลิก ต่อไปพ่ออย่าเอาน้ำล้างหัวแล้วนะ
ครับ
แบบนี้สบายไหม
สบายครับปิ้ว
ไม่หันซ้ายหันขวานะครับ
ครับ
พ่ออย่าเอาน้ำล้างหัวแล้วนะ
ครับ
เป็นไงรู้สึกไง
รู้สึกสดชื่น
สดชื่นไหมล่ะ
สดชื่น NCP กินแล้วสดชื่น
ไม่พลิกซ้ายพลิกขวานะครับ
ครับ
เห็นไหมน้ำโดนหน้าหนูไหมไม่โดนเลยใช่ไหม
ไม่อะครับ เวทมนต์อะไรก็ได้นะ
เรา
เวทมนต์เวทมนต์
พรุ่งนี้หนูอยากสระแบบนี้อีกไหมล่ะ
พรุ่งนี้เหรอ
พ่
สระอีกครับพ่อห
อจะสระให้
นูอยากสระทุกวัน
ได้เลยเดี๋ยวพ่อจะสระให้โอเคไหม พ่อจะทำ
หนูอยากได้อยู่ในห้องน้ำนี้ทุกวัน
ไม่ได้
ตอนเย็นค่อย
เดี๋ยวถ้าแผลหายเราก็ไม่ต้องสระแบบนี้แล้ว
ครับ
เราก็สระแบบเดิมของเรา
แต่เราอยากทำแบบนี้แล้วว่า แต่พรุ่งนี้เราอยากทำ
หนูชอบเหรอ
ครับชอบแบบนี้มาสบายดีครับ
อยู่เฉยๆลูกห้ามพลิกซ้ายพลิกขวานะลูกนะ
มันสบายกว่าใครอ่ะ
ใช่ครับ
เวทมนต์เวทมนต์มาแล้ว
เดี๋ยวนะตอนนี้น้ำหมดพ่อจะเติมน้ำก่อนนะหนูอยู่นิ่งๆห้ามพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ
ครับ
โอเคไหมหนูฟังพ่อให้ดี
ครับ
ใช้น้ำอุ่นนะ พ่อบอกว่าอย่าพลิกซ้ายพลิกขวาเดี๋ยวน้ำจะเข้าแผล ฟังให้ดี นอนสบายเลยใช่ไหม
เหมือนพ่อฉี่เลยอ่ะ
นะ
เหมือนพ่อฉี่เลยอ่ะ
พ่อมาชี้
ไม่กล้าเหมือนพ่อฉี่เลยอ่ะ
พ่อนั่
เสียงนั้นเหมือนพ่อฉี่เลยอ่ะ
งนี่ให้หนูอยู่เนี่ย
เมื่อกี้เสียงนั้นเหมือนเสียงเหมือนพ่อกำลังฉี่เลยอ่ะ
อ๋อเสียงเนี่ยเหรอนี่ไงน้ำนี่ไง
ใช่ เหมือนพ่อกำลังฉี่เลย
ทำหัวตรงๆไว้ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะเข้าแผล โอเคไหมครับ
ครับ
นิ่งๆไหมนะ
ครับ
เฉยๆเราเนี่ยมันซนนะ
พ่อจะทำแบบนี้
เรามันซนมาก
เอาไปโต เวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์มาแล้ว
ตอนนี้น้ำพร้อมแล้วอยู่เฉยๆนะครับ โอเคไหม
ครับ
พ่อจะล้างใบหูนิดนึง เสร็จแล้วปุ๊บพ่อจะล้างตรงนี้
<laughs> ติ๊กเดีย
ไม่เจอกระเดยมันมีขี้ใครอยู่
ไม่ใช่หลวงพ่อช่วยติ๊กเดีย
อ่ะพ่ออย่าล้างใกล้ๆนี้นะใกล้แผลนะหนูอยู่นิ่งๆไว้ พ่อจะได้ ทำให้ตรงจุดนะครับ
อ๋อ
นิ่งนะครับลูก ดี
แต่แฟนอยู่ตรง
แผลอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลย อยู่เฉยๆทำหน้าให้ตรงไว้
<laughs> ปากบึ้ง <laughs> ปากบึ้ง
ทำหน้าให้ตรงไว้ครับ
ปากบึ้ง
ยกหัว ยกอีก ได้ไหม
ไม่ได้อะ
ได้ ยกข้างนี้นิดนึง ไม่ลุกนะไม่ลุก ดีครับ อยู่เฉยๆหลังท้ายทอยอันนี้เขาเรียกว่าท้ายทอยทำหน้าตรงๆไว้ครับ
ท้ายทอยคืออะไรอ่ะ ท้ายทอยที่เราเคยไปใช่ไหม
เนี่ยท้ายทอยท้ายทอยคือตรงเนี้ย
แต่เหมือนท้ายทอยเลยอ่ะท้ายทอยหรือไทยทอยใช่ไหม
ครับ
ท้ายทอยเราเคยไป ซื้อของเล่น
ตอนนี้พ่อ เหมือนว่าพ่อจะล้างเสร็จละหนูยกหัวอีกทีหนึ่ง อย่าเพิ่งลุกนะอย่าลุกนะลูกนะ โอเค อย่าเพิ่งลุกนะเดี๋ยวพ่อจะเอาผ้ามาเช็ดก่อน
ครับ
แล้วอยู่นิ่งๆไว้ตอนนี้รู้สึกสดชื่นไหม
ครับ สุดจิ้นแต่พ่อยังไม่ได้ล้างตัวเลยครับ
อย่าเพิ่งครับ
ครับ
อยู่นิ่งๆไว้
อืม
พ่อต้องเช็ดหัวก่อน
อืม
โอเคไหม
แผลสบาย ครับสบายครับแต่ตัวยังไม่เปียกเลย
ใช่ เพราะว่าเราต้องสระผมก่อนโอเคไหม
ครับ
หนูอยู่นิ่งๆไว้นะตอนนี้พ่อจะเช็ดใบหู พ่อจะเช็ดใบหูข้างนี้ พ่อจะเช็ดผมนะครับนิ่งไว้นะลูกนะ
ครับ <laughs> สบาย
พ่อจะเช็ดผมหนูแล้วนะ
<laughs> เอ
ตอนนี้รู้สึกยังไงครับ ตอนนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกดี ดีขึ้น
สบายไหม
ครับ
พรุ่งนี้ให้พ่อสระแบบนี้อีกไหม
ครับ
แม่ก็สระได้นะแบบเนี้ย
ครับ แบบนี้โคตรจะสบายเลย
ชอบเหรอ
ใช่
เหยียดเท้าไป
สะอาดหมดเลยทุกอย่างก็เรียบร้อย
เนี่ยเราอะซน เลยมีแผลเนี่ย พ่อต้องมัน สระผมให้แบบเนี้ย เรามันซนนัก
อิสระ
ซนแล้ว
ไม่สนเธอเดี๋ยวทำแบบนี้สิเอ้ย
<laughs> อย่าเพิ่งลุกนะ เดี๋ยวพ่อยังห่อหัวแบบนี้ พ่อจะต้องเช็ดผมของหนูตรงท้ายทอย
สุดท้ายทอยเหรอไอ้ทอยแบบนึงเราเคยไปนะ
เดี๋ยวเราจะไปไดผมแล้วเราจะมาอาบน้ำโอเคไหม
ครับ เราจะมาอาบน้ำกันใช่ไหมทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่อาบน้ำไม่ต้องอยู่บนที่นอนแบบนี้แล้วครับ
ครับ แต่ว่าแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่สิลูก
ไม่ใช่ อ่ะอ่ะ
ไม่แป๊บนะพ่อทำให้นานเลยเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวพ่อจะเช็ดตรงใกล้ๆแผลนะ
ครับ
ตอนนี้หนูรู้สึกเจ็บแผลหรือไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
โอเค
ไอ้เจ้า อ่ะอ่ะ ดูสิ
เฉยๆก็
จับ
ครับ กินนิ้วเลย
อ่ะ
ครับ
นิ้วอันนี้มันชี้ไปทางกะ ทางของพ่ออ่ะ
ไป ตอนนี้หนูลุกได้แล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะลุกแล้วไปไดผม
ครับ
โอเคไหม
แล้วเราก็กลับมาอาบน้ำใช่ไหม
ใช่ เรียบร้อย
ร้อย